อ่ะใครพูดตัวแทนพูด
คือเรียกว่าสนุกสนานไหมมันไม่ไม่เชิงเป็น feel แบบ rom-com เนาะไม่ไม่ได้แบบว่าสนุกสนาน แต่ว่าบรรยากาศภายในกองก็เป็นไงบ้างสนุกสนาน
ใช่
มีแต่คนตลกครับ
แต่เนื้อเรื่องก็แบบค่อนข้างมีอะไรหลากหลายให้เราได้ดูกัน
ความเข้มข้น
สนุกในความเข้มข้น
แจ้งเขาดาวเหลือเวลา
คือในเนื้อเรื่องมันซีเรียสแต่ว่านักแสดงอะสนุกกับการเล่น
แจ้งเขาดาวเหลือเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิค่ะ ขอใช้กฎเดียวกับการประกวดนางงามทุกทุกปี เมื่อถึงเวลาปิดประตู เราจะปิดประตูทุกกรณีไม่ว่าท่านนั่งที่ไหนก็ตาม หากครบเวลาในการเขาดาวแล้ว ท่านยังไม่อยู่ในฮอหนึ่ง ท่านจะหมดสิทธิ์ในการชมโชว์แรกของการเปิดเวที ทุกกรณี ขออนุญาตเขาดาวเหลือเวลา
รับบทเป็นกวินนะครับก็เอ่อเป็นเด็กนอกกลับมาจาก
หนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาท
กลับมาจากเมือีงนอกครับแล้วก็อยากจะมาทำธุรกิจที่นี่ก็เลยกลับมาหาเพื่อนรักก็คือตินนะครับผมแล้วก็เราก็เกิดกับเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งของตุนด้วยนะครับแล้วก็ก็จะจะเจอเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างครับผม
ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ใดก็ตามหากท่านไม่ได้อยู่ในฮอหนึ่ง
เอิญก็รับบทเป็นเบลนะคะในเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน
ท่านจะหมดสิทธิ์การดูโชว์แรก
ผู้ ต้องสงสัยเรียกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วกันแต่ว่ายังไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆแล้วเราเล่นเราเล่นเป็นแฟนกันนะ
ทันที เมื่อการบอกให้ปิด
แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่เคยเข้าซีนด้วยกันเลย
ประตูเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเขาดาวเหลือเวลาสามสิบวิ
เอ่อณฉัตรนะคะรับบทเป็นชีวาค่ะ ก็จะ เอ่อค่อนข้างเปลี่ยนแปลงจากตัวบทนิยายนะคะ มาเป็นเอ่อนักข่าวค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
นานาพัฒน์ครับรับบทเป็นตินครับเป็นพี่ชายของคุณครับ ก็เป็นเพื่อนกับกวิน ครับ
ให้แต่เราดีๆกันหน่อยแฟนแฟน
ครับผมแปลนรัฐวิทย์ครับผมรับบทเป็นเจครับ
spoil นิดนึง
ก็ เป็นอีกหนึ่งกลไกของเรื่องนี้ครับผมว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดียังไงเดี๋ยวต้องรอรอติดตามครับผม
คือบทคุณตื่นเต้นมากเลยนะผมได้ข่าวมา
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับตอนนี้
ในเรื่องนี้ ในเรื่องนี้ท้าทายไงครับหลายบางคนต้องเป็นคนฆ่าคนคนดีคน
คนอะไรเต็มไปหมดเลย
เออยังไงเป็นคนอะไรคะเรื่องนี้
ครับต้องเล่นเป็นคนเจ้าชู้ครับลำบากมาก
โอ้ยอาจจะไม่ต้องเล่นหรือเปล่า
อันนั้นชีวิตจริง
เขาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ยากมาก สำหรับเรามัน
เอ่อผมมองว่าทุกตัวละครมีมี objective ของตัวเองแบบชัดมากๆในการที่จะ drive ไปถึงแต่ละคนคือทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองครับพอมันทำให้บางทีเป้าหมายของแต่ละเป้าหมายมันไม่ตรงกันแล้วมันทำให้เกิด conflict มันอาจจะต้องแบบต้องเลือกระหว่างความสัมพันธ์หรือว่าเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้แบบว่า คนดูก็สามารถเอาใจช่วยว่าตัวละครจะตัดสินใจยังไงครับในแต่ละเหตุการณ์ครับผม
แต่คุณนะกลับบ้านยากมากเลยนะ
ครับ
ถ่ายเสร็จแต่ละรอบเนี่ยถ่าย
อ๋อ
ว่ายมา
เสร็จบ่ายอยู่ถึงสองทุ่มสามทุ่ม
มีคนมีคนชวนอยู่
ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้านเหรอคะกองนี้
มีคนชวนอยู่คือคนผมสั้นๆหน่อยให้อยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ กองนี้ไม่อะไรหรอ
ไม่
ก็ก็
ไม่มีใครชวนนะ
กองนี้ดึกครับอยู่ดึกครับต้องถ่ายคิว
<laughs> เท่าที่จำได้
night
เรียกว่าอยู่เช้า
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแล้วแต่เขาจะพอใจ
เออ ค่ะจริงๆ
อยู่กินข้าวกอง
ค่ะยังไงครับมีอะไรดีครับ
อะไรนะครับ
มีอะไรดีครับ ในกองแต่แต่ละคนถ่ายเสร็จก็ไม่อยากจะกลับ
ก็
มีพวกเราดีค่ะ
อ๋อเออมีมีนั่งนั่งเมาส์กันต่อไงเออมีแบบอาหารดี
อ๋อ เมาส์กันสิบสองชั่วโมงเลย เลย
จริงๆเรื่องนี้เป็นครั้งแรกของแต่ละคนที่มาแสดงอิงฟ้าชาลอตด้วยอยากให้เล่าแบบว่าใน moment ในกองมีเยอะไหมคะ
จริงๆแล้วตั้งแต่ผมเข้าคิวมาเห็นแต่ชาลอตเปียกฝนตลอดเวลา
เปียกฝน
ใช่คือน้องคือแบบต้องต้องต้องเล่นเปียกฝนนะครับแล้วก็น้องมีสปิริตมากๆครับที่เห็นแล้วก็คือแบบว่าอุ้ยแบบหกคิวแล้วเราก็เปียกฝนทุกวันเปียกทุกวันอย่างเงี้ยครับก็นับถือนับถือใจน้องมาก
อิงฟ้าก็น่ารักอิงฟ้าแบบ เป็นในเรื่องเป็นน้องสาวแล้วแบบมันเป็นพี่ชายน้องสาวกันเยอะร่วมซีนกันเยอะอะไรเงี้ยแบบเออการแสดงแบบดีมาก
แต่ทุกคนกรี๊ดหนักมากเลยนะบอกว่านะเป็นเป็นพี่ชายของอิงฟ้านะ
ใช่เป็นพี่ชายที่แสนดี
เป็นเคมีแบบ
เป็นทุกอย่างแสนอบอุ่น
เออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแฟนคลับด่าโอเคท้ายนี้ให้ทุกคนฝากละครดีกว่าฝากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวโดนด่านะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผู้กำกับสองคนเลยนะครับก็จะได้หลายมุมมองของของแต่ละคนนะครับเพราะว่าตัวละครเยอะมาก แล้วก็เหตุการณ์ของตัวละครก็จะซ้อนๆกันอาจจะมี flashback เยอะบ้างแต่ยังไงก็ขอให้ติดตามทุกๆตอนนะครับผมอย่าเพิ่ง skip ไปไหนครับ
โอเค insert นิดนึงค่ะ น้องนาอยู่ก่อนนะคะ
อยู่ก่อนเหรอ
ใช่น้องนา